ครับ สวัสดีนานา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ วันนี้นักล่าถิ่นอีสานบ่ได้ไปหาหนูครับ มาหาเห็ด เห็ดหลงฤดู หน้าหนาวครับ ก็สิได้เห็ดหยังแหน่ครับ ไปเลาะนำกันครับ สองดอกเรียงเลยครับ หลุดออกเลย เคลียร์ซื่อ ดอกนึง งามเนาะ
งาม
โอ้ย พี่ พออีกแล้ว พออีกแล้ว
สองดอก
นี่ครับ พออีกแล้ว ฮ่มนี่สี่ดอกนะครับ ฮ่มนี่ สี่ดอกเลย ฮ่มนี่ กำลังพอดีเลยซ้ำนี่ กำลังโผล่ แข็งดอกงาม โอ้ย ขาวๆ เลย ขาวๆ อวบๆ เห็นมาแต่ไกลเลยดอก ใบไม้บ่ปกเพิ่นเด้ เฮ้ย ตาสูงแท้
อันนี้กิน
บ่ แมงกิน
ปวกกิน
เห็นใบไม้ปก แนมจนว่าเห็ดขาวดินก็เด่น
แต่บ่สีขาวนี่ว่าแม่นแนมบ่ออกนะ
ขาวๆ อวบๆ คือเก่า อยู่ดอกเดียวอีกแล้วเนาะ ลงหันสี่ดอก ออกมาเห็นดอกเดียว นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว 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 ทางกดเอ็มลอยนะครับ ดอกงามๆ เลยตัวนี้ นะครับ โอ้ อ่อนๆ เลย เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
ดอกเดียวอีกแล้ว
ดอกเดียวก็ดีว่าซั่น
ดีตัวดอกเดียวก็เห็น
เข้าโครงการอีก ขาก็ดี
หม่องละดอก นักล่า นักล่าดอกเดียว ไปเลาะเบิ่งอีก พ้อสามดอกเลยครับนี่ จักสิได้จักดอกบุ ได้แล้วดอกหนึ่ง ได้บ่ตัวนั้น บ่ได้
บ่ได้เลย
นี่เด้
ตัวนี้ก็บ่ได้
เฒ่าเนาะ
เฒ่า
ปานก็ยังเฒ่าอยู่ โอ้ย เห็ดหลังแหล่ดอกนี่ งามแฮง
ขาเป็นขาอยู่
ขาเป็นขาเลย ดอกเป็นดอกเลย เฮ้ย
ดอกเดียว
สองดอกเรียงเลยตัวนี้ ขาวๆ อวบๆ เลย เออ พอแล้วครับ เห็ดหลังแหล่ดอกนี่ ดอกเดียวเลย
โอ้ บ่ทันเฒ่า
บ่ โอ้ พอได้ยามเล่นอยู่นี่
พอได้แกง ใส่กะหมูมัน
พออยู่ครับ ใกล้ๆ กันนี่ ดอกหนึ่งครับ วางไว้ก่อนเด้อ โอ้ งามครับ ดอกแข็งแฮง ดอกแข็งดอกหนาเลยครับ สมบูรณ์เลยครับ โอ้ยครับ ดอกนี้ ขาวๆ อวบๆ เลย งามเห็นแต่ไกลเลย นั่นแหละ ทั้งขาวทั้งอวบ สุดยอด อ้าว ดอกเดียวตัวนี้
ดอกเดียวแต่มีคุณภาพ ขา
ขาจะบ่มีฮอดขี้ดิน
ขา
ขาขาวแฮง
ขาขาว ขาเหี่ยน
แนมเห็นแต่ไกลเลยครับ ดอกนี่ ขาวมาแต่ไกลเลย ขาวๆ
ท่านเก็บมาท่านเห็น
นะฮะ ขาวดินคือเก่า นี่ มาเอา เก็บไปเรื่อยๆ ก็พอแกงเอง
บ่เฒ่าเด้อ
มันก็มันแข็งนี่แล้ว เห็ดน้ำหมอก เนาะ นี่ นี่
มันก็รีบโพด
คุณ
โอ้
คักนะครับ
สุดยอด สุดยอด
นี่ดอกหนึ่ง
จ้ะ โอ้ย สอง สอง
โอ้ เกือบเหยียบ โอ้ ดอกงามเลย โอ้ เหยียบเลยตัวนั้น
ตัวนี้หัวหักเลย
หัวหักเลยนั่นตัวนั้น บ่เห็นเว้ย
ดอก
โอ้ ตัวนี้
ปลาหุ่มนี่ดอกใหญ่
โอ้ย มันดอกหนึ่ง อยู่ฝั่งตีนเด้อ
มันสิเหยียบบ่
สิเหยียบ
เห็นแล้ว
ใบไม้ปกมัน ยังบ่เห็น หาบ่เห็น
มองบ่เห็น
เกือบบ่เหลือ หมดกิน
โอ้ นี่ดอก
โอ้ นั่นดอก
หมดรู้จักของเพิ่น นี่ นี่ นี่
หอยเดือบ่
หอยเดือ
ครับ ตัวนั้นน้อยๆ
กำลังพอดี
หน่อยให้หมดกิน เห็ดขาวดินหายากเด้อครับ บ่แม่นยามมัน
โอ้ย แข็งขนาด
เออ งามเนาะดอกนี้เนาะ โอ้ สมบูรณ์
สุดยอด สุดยอด
โอ้ย ออกในทางยางเลยครับ ดอกนี้ นี่ครับ ออกนำทางเลย ขาวดีฮะ หาเห็ดนานี่พ้อก็สุดยอดนะครับ เห็ดขาวดิน มันอืดหยังครับ เบิดยามมัน
เอาอีกสองดอก
นะครับ ดอกแข็งดีอยู่
ดอกแข็ง
กำลังเกิดแล้วนี่เนาะ ตัวนี้กำลังออก
กำลังพอดีเลย
ดอกเดียวอีกแล้วครับ ฟังห้องตัวนี้ แข็งบ่
แข็ง
เฮ้ย จุด
กะที
อิหยังวะเนี่ย ถาก
ถาก
ไปรออีก สองดอกพุ่น มันทางไหน
เพิ่นแนมบ่เห็น
โอ้ บ่เห็นเลย ใบไม้ เฮ้ย ขาวมาแต่ไกลเลย แข็งจึ๊ด เออ
เห็ดปวกไก่น้อย
มาเรื่อยๆ เลยครับ นี่ครับ
ไปสิได้แกงวะ
แต่โอ้ ดอกจุ่มนั่น จุ่มๆ นะ ดอกบานนะ ผมดอกจุ่มกำลังโผล่ครับ ไปลุยกันอีก เห็ดผีเบื่อยังเกิดเนาะ เห็ดผีเบื่อ สองดอกเหี่ยงเด้อครับนี่ ขาวดิน แซ่บครับช่วงนี้
แข็ง
บ่มีเห็ด เห็ดอึด ขาวดินก็แซ่บ เห็ดน้ำหมอกครับ เห็ดขาวดิน เกือบบ่เห็นครับดอกนี่ ใกล้ๆ กันนี่ละ มันหลีแฮง โอ้ย ใบไม้ปกมัน
โอ้ อย่างงามเลย
เออ ครับ พออีกแล้ว เดี๋ยวแนมเห็น เห็นแต่ดอก เห็นแต่ใบไม้มันโนนๆ ขึ้น บ่แต่บ่แม่นเห็ด แนมจนว่า โอ้ ดอกใหญ่แฮงแต่
ดอกใหญ่ถืกฝนหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวมันอึดแซ่บคือเก่า
ไป เอาอีก
เออ เห็ด ครับ สองดอกเลยบริเวณนี้
นั่นไม่ขาน่ะ
โอ้ นี่ก็มี
ตัวนี้งามนะ ดอกเนาะ
แต่ดอกน้อยมันนั่นเนาะ
เออ มันสิใหญ่ มันสิมีอีกอยู่นี่ มันสิออกอีกอยู่ โอ้ อีกดอกหนึ่ง
ได้ละ เออ
โอ้ ตัวนี้บ่ได้
เดี๋ยวเอาไว้เป็นเสื้อมัน
ขึ้นได้ นี่มันดอกน้อยดอกกระโดง
ดอกเดียวคือเก่า ดอกใหญ่อยู่ดอกนี่ แข็งพร้อม
แข็งพร้อม งามพร้อม
พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งคือเก่า หม่องละดอก หาพอแต่ได้แกงนี่แหละครับ
แข็ง
โอ้ย แนมเห็นแต่ไกลเลยครับ ดอกนี้ ขาวจนพูน เอ้า ได้อยู่มาอยู่ผู้เดียว
โอ้ย นะ มีน้อยๆ อยู่ บ่ทันใหญ่
ใช่ละ
ดีจีมัน
โอ้โห ยังน้อยๆ ก็มีอยู่ครับ
สิออกอีกอยู่ดอก
ยังพ้อเรื่อยๆ อยู่ครับ ขาวดิน กำลังโผล่ออกจากดินก็มีครับ ถืกฝนบางหันนะ ดอกแข็งดีคือหยัง
แข็งดี
ไปลองอีกครับ อ้าว จักดอกอยู่นี่
สาม ถืกฝน
แซ่บอยู่ดอกเห็ดหน้าฝน โอ้ หน้าหนาว เดี๋ยวให้ตั้งพร้อมกันเลยจั่งเอา ดีละ แข็งเนาะ พ้อแล้วครับนี่ เห็ดขาวดิน นี่ครับ ใส่อีกดอกหนึ่ง เอาดอกไหนก่อน แต่ละดอกนี่ เออ
แข็งดีค่ะ
แข็งดีบ่
แข็งดี
นี่ครับ เห็ด เก็บคราวเดียว ก็พอได้แกงนี่แหละครับ ขอบคุณครับที่รับชม